สวัสดีจ้า เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตกันนะ ก็ของเซ็ตวันนี้ก็ปิดตลาดไป 1,328.12 จุดนะ บวกขึ้นมา 4.74 หรือบวกขึ้นมา 0.36% นะ ก็วันนี้ก็มาดูกลุ่ม Top Gainer กันบ้างหลังจากดูไอตัว Most Active Value ไปละกลุ่ม Top Gainer ก็นำมาให้ดู 6 ตัวนะ ก็จะมี KC วันนี้ก็ปิด Ceiling ที่ 0.12 ตัวที่ 2 คือ TWZ หรือ Telewit ก็ปิดที่ 0.04 ก็ Ceiling ตัวที่ 3 คือ Arin 0.79 บวกขึ้นมา 19 จุด ปิดที่ 31.67% ตัวที่ 4 คือ MIT นะ MIT ก็บวกขึ้นมา 0.3 ปิดที่ 0.38 สตางค์ บวกขึ้นมา 9 สตางค์ ก็คือปิดที่เพิ่มขึ้นมา 31.03% ตัวที่ 4 คือสบาย สบายปิดที่ 0.72 นะ บวกขึ้นมา 17 สตางค์ บวกขึ้นมา 30.91% แล้วตัวสุดท้ายคือเป็นของ WARIX WARIX ก็คือปิดที่ 4.30 บวกขึ้นมา 82 สตางค์ บวกขึ้นมา 23.56% ซึ่ง Top Gainer ของวันที่ 20 สิงหาเนี่ยมีอยู่ 2 ตัวที่คุยกันเมื่อวานก็คือ MIT กับสบายเนอะที่เมื่อวานก็ปิด ceiling และวันนี้ก็ยังปิด ceiling อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาทำการบ้านกันต่อเนอะการบ้านของกลุ่ม Top Gainer ขอดูเฉพาะตัวที่มีมูลค่ามากกว่า 20 สตางค์เนอะดังนั้นก็ขอตัดตัว KC กับ TWZ ทิ้ง วันนี้ก็มาขอดูกันที่ 4 ตัวคือ ARIN MIT สบาย แล้วก็ WARIX นะ โอเค อ่ะ ไปเริ่มกันที่ตัวแรก ตัวแรกหุ้นก็คือชื่ออลินเนี่ยก็คือย่อมาจากหุ้นจริงๆของเขาก็คือชื่ออลินซิรินะอลินซิริแลนด์วันนี้ก็ปิดที่ 0.79 สตางค์นะ ก็ตอนนี้อลินก็คงเล่นอยู่ในกรอบ 0.55 จนถึง 1 บาทโดยประมาณนะ ก็คือตอนนี้คืออลินถ้าระยะสั้นไม่หลุด 0.68 ก็มีลุ้นไปต่อไปทดสอบแถวบริเวณ 0.84 ถึง 0.9 ผ่านไปได้ก็เป้าหมายคือ 1 บาท แต่ถ้าหลุด 0.68 หรือ 0.66 แถวแถวบริเวณนั้นนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็ควร stop loss ไปก่อนนะ ถ้าหลุด 0.66 0.68 แถวแถวนั้นนะ คือจุด stop loss ของอลินนั่นเอง โอเค ไปที่ตัวถัดไปเลยตัวถัดมาก็คือเป็น MIT MIT ก็คือเป็นของ MFC Industrial REIT นะ ก็คือเป็นตัว REIT ก็ตอนนี้ MIT เนี่ยก็คือ ceiling ขึ้นมาอีก 1 วัน ตอนนี้ก็คือคงจะเล่นในกรอบ 0.34 จนถึง 0.42 โดยประมาณนะ โดยประมาณ ถ้าหลุด 0.34 0.33 แถวๆบริเวณนั้น ใครที่มีอยู่ก็อาจจะต้อง stop loss แต่ถ้าไม่หลุดใครจะถือลุ้นก็ตามสบาย Target แรก 0.42 ถ้าผ่านได้ก็ 0.46 ถึง 0.48 โดยประมาณ แต่ถ้าหลุด 0.33 0.34 ก็ควร stop loss ไปก่อนนะ โอเค ตัวถัดมาสบายสบายวันนี้ก็ ceiling วันนะ วันนี้ก็ปิดที่ 0.72 ก็แนวสำคัญก็คือ 0.66 ถ้าไม่หลุดก็มีลุ้นไปต่อเพื่อทดสอบ 0.75 กับ 0.81 นะ บริเวณ Fibo 161.8%นั่นเองนะ ก็ดูตรงแถว 0.66 ถ้าใครมีอยู่แล้วสบายไม่หลุด 0.66 ก็ลุ้นว่าจะไปต่อ แต่ถ้าหลุด 0.6 ก็ควร stop loss นะ โอเค แล้วดูเป็น step step ไปนะ เป้าถัดไปคือ 0.75 กับ 0.81 โดยประมาณ ถ้าผ่านได้ก็เป้าจริงๆ ก็ประมาณสัก 0.84 ก่อน เป้าใกล้ๆ นะ โอเค แต่ถ้าหลุด 0.6 อย่าลืม stop loss นะ ตัวสุดท้ายก็คือ WARIX นะ WARIX ก็คือ WARIX Sport ก็คือชุดกีฬานะWARIX เนี่ยวันนี้ก็ปิดที่ 0.30 ตอนนี้ WARIX ก็เล่นในกรอบ 4.06 ถึงประมาณสัก 4.74 นะ ค่อยๆดูเป็น step ถ้าใครเพิ่งมีก็ระวังจุด stop loss แถว 4.2 หรือ 4.14 แถวๆนั้นนะ ถ้าไม่หลุด 4.14 อยากถือลุ้นก็ลุ้นได้ แต่ถ้าหลุด 4.14 หรือถ้าใครรับความเสี่ยงได้ก็ 4.04 เลยนะ คือจุด stop loss ของ WARIX ถ้าไม่หลุด 4.14 ไม่หลุด 4.04 target ของ WARIX ก็คือแถวแถวบริเวณ 4.48 จนถึง 4.74 ลองดูเป้าใกล้ๆก่อนคือ 4.48 นะ เป็นเส้น Fibo 61.8%นั่นเอง ลองดูแถวๆบริเวณนั้น ถ้าไม่หลุด4ถ้าผ่าน 4.48 ได้เป้าถัดไปก็คือ 4.6 แล้วก็ 4.74 นะ โอเค วันนี้ก็อัปเดตประมาณ 4 ตัวของกลุ่ม Top Gainer แล้วเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลดีๆเพิ่มเติมเดี๋ยวจะพยายามมาอัปเดตให้ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะ เอาไว้เป็นทำการบ้านสำหรับในการเทรดพรุ่งนี้ต่อไปนะ อย่าลืมทำการบ้านเพิ่มเติมนะ โอเค แล้วพบกันใหม่ วันนี้ มาเท่านี้ก่อน บ๊ายบาย